สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภารกิจของตากล้องสงครามของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่าน เคยดูภาพข่าวสงคราม ในการรบสมรภูมิต่างๆที่ทางทีวีออกไปนะครับคือทางโทรทัศน์ช่อง 5 โทรทัศน์ช่อง 7 อย่างนี้นะครับที่เคยออกไปออกข่าวเป็นภาพวิดีโอในการถ่าย จากสนามรบจริงหลายท่านอาจจะไม่รู้จักว่า ใครเป็นคนถ่ายสำหรับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยก็คือคนที่เป็นตากล้องสงครามของหน่วยของเราก็คือทหารพรานวิเชียรสุขสงวน หรือที่ทหารพรานทั่วๆไปพวกเราในค่ายปักธงชัยจะรู้ในชื่อ เล็กวิดีโอนะครับสำหรับ ทหารพรานค่ายปักธงชัยแล้ว ในการรบทุกครั้งทุกสมรภูมิที่พวกเราไปรบ เราก็จะมีตากล้องสงครามคนนี้นะในช่วงไหนที่เราจะเข้าตีก็จะมี ทหารพรานเล็กวิดีโอของเรา หรือว่าทหารพรานวิเชียรสุขสงวนเนี่ย เขาก็จะเข้าไปถ่ายภาพนะครับเขาจะไปถ่ายภาพเป็นภาพนี้เป็นภาพวิดีโอ เพื่อ นำภาพวิดีโอที่ถ่ายเนี่ยส่งให้ทางหน่วยเหนือที่พวกเราสังกัดอยู่ก็คือสปกทบ315พวกเราไปทุกที่รบทุกครั้งเข้าโจมตีข้าศึกทุกครั้ง ทหารพรานคนนี้ ซึ่งเป็นตากล้องสงครามของหน่วยเรา ก็จะเป็นคนถ่ายวิดีโอและก็ส่งให้หน่วยเหนือ นั่นคือภารกิจของตากล้องสงคราม ของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับนับเป็นสิบสิบครั้งนะครับที่ทหารพรานเล็กของเราหรือว่าเล็กวิดีโอของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บ จากสนามรบในขณะที่เขากำลังถ่ายภาพวิดีโอในขณะที่มีการสู้รบกันยิงกันสนั่นหวั่นไหวเนี่ย เขาจะต้องเสี่ยงชีวิต หามุมดีๆนะครับเพื่อนๆเข้าโจมตีตรงไหนเขาก็อยู่กับพวกเราและเขาก็จะพยายามหาช่อง แล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอเหล่านั้น เพื่อเก็บภาพสงครามที่สวย ส่งให้กับกองทัพบก แม้ว่าภารกิจของเขาที่เขาทำมันจะเสี่ยงกับชีวิตของเขานะครับเพราะว่าลูกปืนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันนัดพุ่งเต็มไปพื้นที่ไปหมดระเบิดจะลงตุ้มตุ้มตุ้มเต็มไปหมดแต่หน้าที่ของเขาก็คือถ่ายภาพพวกนั้นน่ะเพื่อ ส่งให้กองทัพบกของเราวันนี้ผมจะพาไปดูว่าจากการปฏิบัติหน้าที่ของทหารพรานเล็กหรือว่าเล็กวิดีโอของเราเนี่ย เขาได้รับบาดเจ็บในสนามรบขณะที่กำลังถ่ายทำนะครับ ย้อนไปในช่วงยุคสงครามเย็นนะครับช่วงนั้นทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย จำนวนหลายกองร้อยนะครับได้เปิดยุทธการ เพื่อ กวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในเขตอีสานใต้ เขตงานของผค205 207 บริเวณพื้นที่ อำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรี ติดเขตเขาใหญ่นะครับ ซึ่ง เป็นฐานที่มั่นสำคัญของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในอีสานใต้เพราะพื้นที่บริเวณนั้นจะเป็นป่าดงดิบที่รกทึบ มีภูเขาสลับซับซ้อน มีห้วยหนองคลองบึงจำนวนมาก เหมาะแก่การตั้งฐานที่มั่นและเป็นกองบัญชาการ ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในยุคนั้นนะครับเมื่อจะต้องปราบผค.ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินไทยเราก็จำเป็นจะต้องเดินหน้าลุย เพื่อกวาดล้างทำลายฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ให้หมดไป มันคือภารกิจของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ที่ทางกองทัพภาคที่2ได้สั่งการมานะครับซึ่ง ที่ค่ายปักธงชัยของเราก็จะมี ที่บังคับการร่วมทางยุทธวิธีร่วม12นะครับให้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยจำนวนหลายกองร้อย เข้าทำลายฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้ผมก็ได้เข้าไปร่วมปฏิบัติการเช่นกันนะครับก็พวกเราก็มีการสูญเสียมีการ บาดเจ็บพิการและก็เสียชีวิต จำนวนมากเหมือนกันกว่าที่เราจะพิชิตปิดเขตงาน ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตอีสานใต้ลงได้วันนี้ผมจะไปพูดถึงตากล้องสงครามของเรานะครับทหารพรานวิเชียรสุขสงวนเนี่ย หรือเล็กวิดีโอที่พวกเราเรียกเนี่ย ภารกิจของเขาเขาก็ต้อง เข้าไปเก็บภาพ ในการสู้รบ และก็ ไม่ว่าฝ่ายเขาฝ่ายเรานะครับก็จะต้องเก็บภาพพวกนั้นให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นข้อมูลยืนยันว่าพวกเราได้เข้าทำการ รบได้ทำการโจมตีฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จริงๆวันนั้นนะครับที่เขตงาน 205-207 เสิงสางคอนบุรี ขณะที่ทหารพรานจู่โจม จำนวนหลายกองร้อยเข้าโจมตีฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ก็มีการยิงกันสนั่นหวั่นไหวด้วยอาวุธนานาชนิดนะครับทั้ง จรวด RPG ทั้งปืน M49 แล้วก็ทั้งปืนคองเราที่ยิงสนับสนุนซึ่งเป็นคอ จรยุทธ์ของพวกเราเองเนี่ยแหละ ก็รุกเข้าไปด้วยก็ตั้งหาช่องยิงตามช่องว่างของกิ่งไม้แล้วก็ยิงทำลายฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เองก็สู้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นฐานที่มั่นสำคัญของเขา เป็นเหมือนหัวใจของเขาเลยเขาจะยอมไม่ได้ที่จะเสียไปได้ง่ายๆ เขาจึง ยิงต่อต้านการบุกโจมตีของพวกเราอย่างหนักคนเจ็บคนตายของพวกเรานี่ก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในขณะที่เราเข้าโจมตีในขณะเดียวกันผู้ก่อการร้ายของคอมมิวนิสต์เองก็คงจะสูญเสียจำนวนมากเช่นกัน เพราะพวกเราถล่มอย่างหนักเลย แต่ ไม่ใช่ว่าเราจะยึด ฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขายิงต่อสู้เหมือนกับผึ้งหวงรังเลยนะครับเขาไม่ยอมสูญเสียพื้นที่ตรงนี้ไปได้ง่ายๆในขณะเดียวกัน ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยก็ต้องรบอย่างหนักลุยเข้าไปจนลืมความตายนะครับเพราะว่า ทหารพรานทุกคน ต้องการที่จะเอารังผึ้งนั้นมาและก็เอาน้ำหวานของผึ้งนั้นมาให้ได้แม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยชีวิต แต่ทหารพรานทุกคนก็ลุยไปข้างหน้าบุกไปข้างหน้า ในขณะเดียวกันทหารพรานเล็กวิดีโอของเรานี่ก็มีหน้าที่เก็บภาพเพื่อนลุกเข้าไปข้างหน้าเขาก็เดินตามเขาก็เข้าไปเรื่อยๆโดยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งสำหรับคุ้มกันให้เขาฟังไปมันไม่น่าเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงของพวกเราที่ต้องการเก็บภาพในขณะที่มีการรบกันอย่างรุนแรงช่วงที่ว่าหากระสุนมาหนักๆเขาก็ต้องหมอบ แล้วก็ยกกล้องขึ้นถ่าย พยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ เมื่อเพื่อนลุกไปข้างหน้าเขาก็ตามเข้าไปเขาก็เกาะติดอยู่กับพวกเรานั่นแหละ แต่เขาเพียงแต่ว่าทหารพรานเล็กเนี่ย มีหน้าที่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ยิงปืนกับเขาแค่นั้นเองแต่เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันซ้ายขวาเขาเนี่ยก็ต้องยิงต่อสู้อย่างหนัก ภาพวิดีโอส่วนมากที่ถ่ายนี่จะไม่ค่อยถ่ายถูกพวกเรานะครับเพราะว่าจะถ่ายไปด้านหน้าที่เรายิงถ่ายไปตรงที่ว่ามีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่มีหลายๆครั้งที่ว่าเขาต้องหันมาถ่ายเพื่อนๆเราที่ได้รับบาดเจ็บอันนี้ก็มีเหมือนกัน ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับในขณะที่ กำลังยิงต่อสู้กันอย่างสนั่นหวั่นไหวนั้น พวกเราก็พยายามรุกเข้าไปรุกเข้าไปทั้งปีกซ้ายปีกขวาตีโอบเข้าไปทหารพรานเล็กวิดีโอของเรานี่ก็ซึ่งเป็นตากล้องสงครามตากล้องเดนตายตากล้องเสี่ยงตายว่างั้นเถอะก็เข้าไปกับพวกเรานั่นแหละแล้วก็ถ่ายภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆลูกปืนก็วิ่งเต็มป่าเลย เขาก็หมอบบ้างลุกขึ้นถ่ายบ้าง เขาอาศัยตามกิ่งไม้ตามต้นไม้ใหญ่ๆเขาก็พยายามจะเข้าไปเพื่อบังในขณะเดียวกันวันนั้นในขณะที่กำลังรุกพวกเราหวังที่จะยึด ทำลายฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตรงเนี้ยให้ได้แต่มันยิงต่อต้านหนาแน่นมาก การลุกเข้าไปนี่มันได้ช้ามากขณะที่ลุกเข้าไปก็มีหาลูกปืนเต็มไปหมดทหารพรานเล็กก็ถ่ายวิดีโอไป ถามว่าเขากลัวไหม ความตายก็คิดว่าทุกคนต้องกลัวนะครับแต่ว่ามันคือหน้าที่เมื่อมันเป็นหน้าที่แล้ว ภารกิจมันย่อมเหนือสิ่งอื่นใด ความตายก็เอาไว้ข้างหลัง นะครับ ทหารพรานเล็กเนี่ยจริงๆแล้วในหลายๆยุทธการที่ผ่านมานะครับเขาก็ได้รับบาดเจ็บมาหลายครั้งนะครับทั่วประเทศเลยที่เขาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ ยุทธการใต้ร่มเย็นแม้กระทั่งที่ร่มเกล้าเขาไปนะครับ แถวอีสานใต้อะไรพวกนี้เราก็ไปลุยมาหมดเขาก็มีหน้าที่ถ่ายตอนเราเข้าตี เขาก็พยายามเก็บภาพพวกนั้นแลบ่อยครั้งที่เขาได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บปุ๊บ เขาก็ต้อง ส่งกลับการทำหน้าที่ก็ยุติลง พอเขารักษาหายปุ๊บเขาก็ออกมาทำภารกิจต่อเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเข้าตีที่ไหนเขาก็ต้องมีหน้าที่ไปถ่ายเก็บภาพส่งให้กองทัพบก ผมคิดว่าทางโทรทัศน์ช่อง 7 ทางโทรทัศน์ช่อง 5 ทางกองทัพบกสปกทบ315 เขาคงจะมีภาพต่างๆ ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันวิดีโอนะครับที่เราลบมา10 กว่าปีเนี่ยถ้าหากว่า เขาค้นคว้าดูประวัติเขาคงจะมีภาพวิดีโอพวกนั้นอยู่นะครับ น่าเสียดายว่า หน่วยเรายุบไปแล้วก็เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องราว ในอดีตไม่เคยดูภาพเหตุการณ์วิดีโอที่เรารบจริง ในอดีตเลยนะครับ วันนี้ในขณะที่รุกไปข้างหน้านะครับ ก็มีหากระสุนปืน กลปืนอาก้าของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พุ่งเต็มไปหมดแต่พวกเราทุกคนก็ไม่ได้ย่อท้อรุกไปข้างหน้ารุกไปข้างหน้ายิงกดดันแล้วก็เข้าไปขยับเข้าไปคนยิงก็ยิงกดดันไว้แล้วก็เข้าไปท่ามกลางหากระสุนที่ปลิวว่อนเต็มไปหมดเสียงปืน M19 ปืนคอที่มันยิงมาตกลงข้างๆเต็มไปหมดเลยก็ตุ้มตุ้มตุ้ม ระเบิดสะเก็ดระเบิดที่พุ่งไปทั่วขณะที่รุกเข้าไปนั้น ก็มีเพื่อนของทหารพรานของเราคนหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากทหารพรานเล็กไปประมาณ10 เมตรนี่แหละก็ถูกลูกปืนอาก้าของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ยิงเข้ามาเนี่ย ถูกเข้าที่ร่างทำให้เขานี่ก็ ล้มทั้งยืนเลือดสาด กระเซ็นเลยนะครับทหารพรานเล็กก็แพนกล้องไปแล้วก็ถ่ายเก็บภาพ เพื่อนเราที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อ คนเจ็บมีเพื่อนๆที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็เข้ามาช่วย ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาผ้าพันแผลพันแผล ห้ามเลือดแล้วก็ฉีดมอร์ฟีนแก้ปวดให้แล้วก็หามกันออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปส่งกลับแนวหลัง โดยทางเฮลิคอปเตอร์ส่วนคนที่เหลือคนที่ไม่เจ็บไม่ตายก็ต้องรุกหน้าเข้าไปข้างหน้าเพื่อยึดฐานที่มั่นให้ได้เพื่อทำลาย ฐานของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตรงนี้ให้ได้ ทหารพรานเล็กเองก็ต้องลุยเข้าไปกับเขาเจ็บภาคไม่มากที่สุดตอนนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยิงเข้ามาหนาแน่นมากทหารพรานเล็กเนี่ย เขาก็วิ่งเข้าไปตรงต้นไม้ใหญ่นะครับเพื่อที่จะไปใช้เป็นที่กำบังแล้วก็เก็บภาพยังไม่ถึงต้นไม้ใหญ่เลยครับเกือบถึงแล้วห่างประมาณสัก 2-3 เมตรเนี่ยเขาไปเตะเอาลวดสะดุดคือระเบิดนะครับเพราะว่าใกล้ๆฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะต้องดักระเบิด เพื่อป้องกันฐานเขาแต่ระเบิดที่เขาไปทหารพราน เล็กวิดีโอของเราเนี่ย ไม่ได้ไปเหยียบนะครับมันเป็นแบบชนิดลวดสะดุดเป็นระเบิดแสวงเครื่อง แล้วก็ลากสายลากลวดสะดุดสีเขียวๆนะเขาลากมาพอเราไปเตะปุ๊บระเบิดมันก็ทำงาน ระเบิดก็ดังตืมขึ้นอย่างรุนแรงเลย ควันระเบิดเนี่ย ลอยตลบอบอวนสะเก็ดระเบิดแสวงเครื่องพุ่งไปทุกทิศทุกทางเลยครับจากการระเบิดครั้งนี้ ทำให้ทหารพรานเล็ก ของเราได้รับบาดเจ็บ ที่ขาด้านซ้ายเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดพุ่งเข้าชน เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกของเขานี่ ถึงขั้นที่ว่ากระดูกหักเลยนะครับกล้องที่เขาแบกถ่ายกล้องสมัยก่อนเป็นกล้องใหญ่นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะใส่ตรงเป้นี่เป็นใส่ถ่านกล้องวิดีโอสมัยก่อนจะเป็นม้วนนะครับเป็นม้วนกล้องใหญ่มากหนักมาก ทหารพรานเล็กเราก็ตัวเล็กๆเหมือนผมนี่แหละกล้องนี้กระเด็นจากบ่าเขาเลยเขากระเด็นล้มลงเลย ปรากฏว่าล้มลุกขึ้นลุกไม่ขึ้น เพราะว่า ขาหักเขาก็นอนอยู่ตรงนั้นเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นก็ยิงส่วนที่ยิงยิงยิงต่อต้านก็ยิงยิงยิงแล้วก็ลุยไปข้างหน้า อีกกำลังส่วนหนึ่งก็เข้ามาดูแลเขานะครับมาช่วยกันไม้มาดามนะครับไม้ในป่าในดงนั้นแหละมาดามไม่พอขาเขาหักแล้วก็ใช้ผ้าพันแผลพัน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 ฉีดมอร์ฟีนให้แล้วก็หามเขาออกมาเพื่อเรียกฮอให้มารับกลับไปส่งอันนี้คือภารกิจ ครั้งหนึ่งที่เขาได้รับบาดเจ็บที่ เขตงาน205 207เสริงสางคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ผมเล่าให้ฟังแค่ จุดเดียวนะครับทั้งที่เขาบาดเจ็บในนับ10 ครั้งถามว่าทำไมเองไม่กลัวตายเลยว่าเขายิงกันตื้มๆเองมีหน้าที่ถ่ายไปถ่ายอย่างเงี้ย ไอ้เล็กมันก็บอกผมว่า มันเป็นหน้าที่ที่เขาสมัครมาแล้ว หน้าที่ของเขาเขาไม่ได้รบเหมือนพวกเราพวกเราเนี่ยมีหน้าที่ยิงมีหน้าที่ลุยไอ้เล็กมีหน้าที่เก็บภาพวิดีโอแม้ว่าจะเสี่ยงกับหากระสุนลูกกระสุนที่ปลิวว่อนเขาก็ต้องทำ เขาบอกผมว่าอย่างนั้นนะครับทหารพรานเล็กวิดีโอทุกวันนี้เขาได้รับบาดเจ็บนับ10 ครั้ง แต่เขาก็ได้แค่บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่3เหมือนกับผมนี่แหละพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนก็ มันคือความภูมิใจเป็นเครื่องการันตีว่าพวกเราได้ผ่านการรบมาเขาจึงออกบัตรผ่านศึกให้มันคือความภูมิใจแต่พวกเราไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญเพราะว่าพวกเราไม่ได้พิการ แม้ว่าบางคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บหลายครั้งหรือว่าเล็กวิดีโอหรือว่าทหารพรานวิเชียรสุขสงวนเนี่ยที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ย เขาได้รับบาดเจ็บ นับ10 ครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้บำเหน็จบำนาญนะครับ ไม่ได้เหรียญกล้าหาญไม่ได้อะไรทางนั้นแหละเขาได้จากความภูมิใจที่ได้ทำเพื่อชาติ ทุกคนที่ไปรบทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยในสมัยนั้น ทุกคนรบด้วยอุดมการณ์ไม่ได้สนใจเรื่องลาภยศสรรเสริญแม้ว่าสวัสดิการจะมีเพียงน้อยนิดซึ่งผกค.ที่รบกับพวกเรานะครับเขายังได้รับการดูแลที่ดีกว่าพวกเราเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ รัฐบาลยังให้คนที่ออกมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ย เขายังได้เงินคนละ 225,000 ได้ที่ทำกินได้บ้านแต่ทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยยุคนั้นนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ต้องขอโทษเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับที่ผมเอาเรื่องจริงมาพูด ตัวผมเองก็ไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไร แม้แต่บ้านจะอยู่ยังต้องเช่าเขาอยู่เลยนะครับทุกวันนี้ส่วนทหารพรานเล็กวิดีโอของเราหรือว่าทหารพราน วิเชียรสุขสงวนเพื่อนรักของผมนี้ก็ทุกวันนี้ก็ ออกจาก ปั๊มปั๊มเป๋อๆนะครับออกจากเพี้ยนๆนิดนึงเนื่องจากว่าผ่านสงครามมาเยอะ เมื่อออกมาแล้วก็มีความกดดันก็เขาจะเป็นคนที่ดื่มเหล้ามากไปนิดนึงก็เลยทำให้เพี้ยนทำให้ประสาทนี้ออกจะดูประสาทไปนิดนึง อันนี้ผมก็ไม่ได้ติดต่อเขามานานแล้วนะครับเป็นปีแล้วติดต่อกันไม่ได้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนำเรื่องราวของเขา มาเล่าสู่ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟัง มันคือเรื่องจริงของนักรบทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ที่เหลือเพียงตำนาน ซึ่งมันจะค่อยๆเลือนหายไป ซึ่งคนรุ่นหลังเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเราได้ทำประโยชน์เพื่อชาติมายังไงแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็ยังลืมพวกเราเลยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า พูดมากไปมันก็จะดูไม่ดีเท่าไหร่ก็ รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับยังมีเรื่องราวการรบอีกมากมาย ที่หน่วยรบทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยรบมาทั่วประเทศตัวผมเองก็10 กว่าปีในสนามรบ เดี๋ยวจะเล่าต่อๆไปนะครับเล่าให้ฟังต่อไปในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ